ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ເຂົ້າມາຮັບຊົມນະ. ສະບາຍດີຍາມຄ່ຳໆທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດນະ ດີເຂົ້າໄປຊື້ປາໃນຕະຫຼາດນີ້ທຸກຄົນເດີ ໃນເມືອງອາດສະພອນນີ້ນະ ມາກ້ອຍກິນມື້ແລງທຸກຄົນ. ນອນນາເມື່ອຄືນນີ້ກໍກ້ານກະປູ ກ້ານກະປູ ກ້ານອັນນັ້ນ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນເດີ. ຫາກະມາທຸກຄົນເດີ ເຮົາໄປຊື້. ຮະ ສະບາຍ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ເຮົາເຫັນແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງ. ມື້ເຮົາເຫັນນະ? ຮະ?
ມື້ຮືນີ້
ມື້ອື່ນມື້ຮື. ໄດ້ແລ້ວບໍ່ເຄື່ອງງາມນະ?
ໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ ເຫັນໄດ້ເສື້ອຂອງອອ.
ໂອ້ ເພິ່ນຊື້ເຮືອນະ?
ແມ່
ແມ່
ກັບບໍ່ທອນ.
ໂອ້ ເອົາເງິນມາແຕ່ໃສ?
ຮະ?
ເງິນມາແຕ່ໃສເດີ?
ເຮົາຈັກ.
<laughs> ອັນນີ້ກໍຜັກເຮົາຊື້ມາທຸກຄົນເດ້ ວ່າຊິເຮັດເມນູກ້ອຍປາກິນນະມື້ນີ້ນະ. ເມນູກ້ອຍປາລາບໄຂ່ດ້ວຍລະ ແກະດູ ມາໂທເອົາ ມາໂທເອົາ ມັນເປື່ອຍແລ້ວ. ຊື້ປາໂລໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ ຊື້ປາໂລໜຶ່ງນະ.
ວ້າ
ໂອ້
ວ້າວ
ຜັກນີ້ປານະ
ງາມອີ່ຫຼີ.
ເອີ ງາມ. ໂອ້ ສາວແອກໍດີ ໄຫນເພິ່ນ ມານີ້ສາວແອ ມານີ້ເດີສາວແອນີ້. ໂອ້
ຍາວອີ່ຫຼີ
ເພິ່ນມັກກິນກ້ອຍປານຳບໍ່ທອນໄດ໋ ມື້ນີ້ສາວແອໄດ໋.
ຍາວອີ່ຫຼີ.
ໂອ້
ແນວເຍີະອີກເຕີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມານຳມາກິນກ້ອຍປານຳບໍ່ທອນ.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ກິນຝີມືກ້ອຍປາບໍ່ທອນເຖິງ.
ເມື່ອຄືນນີ້ອອກໄປນອນນາ ດີຄັກແລ້ວບໍ່ເປັນໄອນະ?
ດີແລ້ວ
ດີແລ້ວ. ໂອ້ ເບິ່ງປາທຸກຄົນເອີຍ ນຳໄປເລີຍ ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ເຊິ່ງນີ້ກໍໄດ້.
ມັນພັນຕາຍໄດ້
ແມ່ນບໍ່? ດຽວເຮົາມາຊອກເກັດກ່ອນ ປ້າໃຫຍ່ຢູ່ແລ້ວ ເອົາມາເບິ່ງເດີ. ແມ່ນຕິ ຕາຍແລ້ວ.
ແມ່ນ
ເອົາໄປ
ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ
ເນາະ
ຕາຍແລ້ວ.
ນີ້
ໂອ້ ໂອ້ ຍົງ ຕົກຊິເລີຍ.
ເອີ ອະໄລວະ ຕາຍ.
ໂອ້ ໃຫ້ຕາຍໃຊ່ໄໝ?
ຂາວເດ້ ເຕັມໜ້າ.
ດຽວຊອກເກັດກ່ອນ ນີ້
ບໍ່ທອນ
ນິນທຸກຄົນເລີຍ ປານິນໃຫຍ່ນະ. ອໍ ເທີ <laughs> ໂຕໃຫຍ່ນີ້
ນ້ຳເຍອະນີ້ແລ້ວ ເຕັມໜ້າເຕັມຕານຶກປາ.
ແສງເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ ດຽວບໍ່ທອນຊິຊອກເກັດປາກ່ອນທຸກຄົນ ເຮັດໂຄປາໄວ້ຊິເຮັດເມນູກ້ອຍກິນກັບອັນເມງກິນນະ. ຜັກເຮົາດຶງອອກເລີຍ ມັນເປື່ອຍເລີຍ ມັນຮ້ອນອົບໃນນັ້ນ. ເອີ เฮ้ยพี่ เขาว่านะเกตป่านี่นะเอาทอดกินได้บ่เฮ้ย ฮะ เขาเห็นเขาทอดอะไร ได้บ่เฮ้ย เห็นทุกคน เขาเจ้าเอาเกล็ดปลานี่นะทอดกินได้นะแต่เฮาบ่เคยทอดจักเทื่อนะ ก็จะลองอยู่เดี๋ยวรอบหน้าก่อนปลาธรรมชาติจังลองทอดเบิ่งนะ ปลาใหญ่ๆนะ โอ้ย นี่ ป่านี่ถือบีมันแล้วเท่านั้นเลย
ถือดีเลย
สดๆแล้วทุกคนปลาให้ตาย ขั้นตัวตายจะมาเป็นตาตัวเลือตายราคาต่ำนึงคือเขานะ
<laughs> แต่เรื่องจะรอดด้วยนะว่าดีได้นะ
มันได้เลิงแล้วตัวที่แบบราคาตกแล้วแบบ โอ้ยเจ็ดนั่นหนึ่งเลย บีโคตรง่ายเลย บีโคตรง่ายเลย มา
ตกได้ แต้ว
เห็นไหม
จะได้ปะ
มึงบีมันนะ เห็นไหม
เตะได้
อ๋อตัว
มันเตะอะไร
นี่ เชฟทอนที่โชว์ฝีมือข้างนี้เอ็ดเมนูก้อยทุกคนเลยข้างฟ้าทางนี้นี่เอ็ดเมนูมัน เอ็ดเมนูเมงกิน
คุ้มพอดีน้ำปลาตัวเดียว
คุ้มขนาดเลย สดๆเลยป่ากันหรือแล้วแบบตึกป่าอยู่หนองของมันนั่นแส ป่าอันนี้ย่างไปตลาดก็ได้รถ
ทำกับพวกนี้เว้ย
ฮะ
คนหนึ่งหายเป็นคนหนึ่งหายเป็นวะ
ทำแล้ว มันนิ้วมันหายมันหายเวทมันหายไว หายแล้วเดี๋ยวหายแล้วมาทำจะไปจักได้หาย ปาดเอาพักเอาแหน่แล้วว่ากันเลยเฮ้ยกระดูกมัน
แม่บ่พอบ่
เราบ่ต้มได้กระดูกตัวนี้นี่
ได้เลยค่ะ
จะไปปิ้งเอา เขาเฮาคันเฮาต้มมันกินบ่หมดโหมันเอาผ่าแล้วเฮาตะกี้ว่ายกมันโหมัน อันนี้นะปิ้งอันนี้ นี่ทุกคน กระดูกกับซากอยู่นะ
อยากสาดหัวขึ้นบ่มีสีเลย
จะไปปิ้งกันตัวนี้นี่ นี่ ศีลสองส่วนนี่นะ บ่ทอดเห็ดนี่นะเดี๋ยวสิเปาะหนังออกมานี่
ดึงออกให้
ฮะ
เอาเฮ็ดนะดึง เฮ้ยตัวบ่ได้ต้มอยู่หรือบ่
ฮะ
ข้าวค้างหม้อลงมานี่มันก็ได้
ต้มน้ำต้มมัน ยาตัวต้มมาได้ยาตัวต้มมาเป็น อันนี้ซอยนี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
มีมือจับ เออ
เอาไอ้เมย์เอา นมร้อน ที่ชอบทำ
<laughs>
เอาสีมันนะบ่นะดึงนะ
มันหลายแล้วเราพอดีเอาหลายไปเลย สีมัน
ร้ายเลย
เออกัน เออ
ก้าน
บ่ไม่มากัน นี่พอมาเลย มาจากคำชม เจ้าเอกเยอะก้อยปลา
มากินถึงแล้ว ห้ามได้พักนะ
เอาอันนึงก็ได้ค่ะฉันพอด้วยไม่เอาดาบทำไมเขาตัดนะ ตัดอัน
เพราะว่าจีอะไร
จี้เอาปะ
สลัดปลาสลัดกรอบ แต่ยังบ่ซ้ำตัวหนึ่งที่กรอบคักกว่า
ไม่ใช่เลย
ยังแบบหนึ่งนี่รุ่นหนึ่งนี่เด้
ถ้าจะกันข่าวนะปะ ก่อนนะ มีพอลูกอ่อนเนาะ มีหางที่เซลสิ เดี๋ยวแต่สักแอและยังเป็นลูกอ่อนนะมูนะ
เดี๋ยวขออ่อนเกือบแม่เออ แม่กระแดง
ให้มาสักแอ
ให้สายที่จะเป็นแม่กระแดง
ซอยเรียบร้อยแล้วนี่ได้หลายอยู่นะ
ผักซอยอยู่นี่เลยปะ
ต่อฮะ
ผัก
ขึ้นตั้งเป็น
นี่
นี่ ไม่ได้ซอยก็ได้ผักกันนะ ตั้งใส่กระสาบนี่เสเพิ่นล้างผักกันแล้วนะ แซ่บๆเลยละมันนี่ ตั้งไว้นี่ก่อน ขี้มันนี่ ปรุงน้ำต้มก็ทุกคนเลย เอ้า ติ้วเลยนี่ เออมีง่ายก็มีเว้ย น้ำต้มก็ต้มพอได้ สดนี่นะ ต้องเอาหลายเด้อ หัวคาพร้อมดิ อืม ส้มแล้ว อืม ใส่ชุดบังเลยงานนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ ทำใส่ชุดบังเนี่ย ไม่ได้เลยละ
บ่ทอนขัดได้ทุกคน
<laughs>
เสียเสื้อผ้า
โอ้จักจับเอาเว้ย สูตรบังก็อย่างนี้แหละ
ห้ามมากับเว้ย
เอาเสื้อต้มก็ได้หาซ่อนมาก็ได้เสื้อเดียวก็ได้
หอมน้อยอยู่
อันเบา
เออล้างมาละมีบกกระซาบอยู่ข้างนอกล้างแล้ว
เอ็ดจะฟูแล้ว
ของแท้บทิมเด้อเสริมต้มเสริมน้ำต้มมันซอยมาเด้ ฝึกเสริมน้ำต้ม สองปั้น ปั้นหนึ่งเอ็ด กอยปั้นหนึ่งเอ็ดอัน เอ็ดเมงกิน สองเมนูเลยงานนี้ แม่ว่าซะเอ กดหมด ปรุงเลย มาได้ใส่น้ำต้มก่อน กระดูกก่อน ว้าวโอ้ มันเคือบๆเลยนี่
ตายเอาไปนะ
มาทุกคน เดี๋ยวสิมาโคขี้ก่อนแล้วจึงเอาน้ำกะทิมันลงใส่นะ
เอา โพไม่กันโค้งพลืมมาโอ้นะ ลุม
นี่ โคขี้มันหรือว่าไส้มันทุกคนเลย
เป็นดับไฟมันเสา
ตัวไปที่น้ำนี่นะ ตอนนี้
แล้วก็ ไปลุมนี่แล้วจะให้กูเอา มาพูดจะให้เข้าไปมาขึ้นมา
โอ้โห มา เดี๋ยวน้ำกะทิลงใส่ก่อน
เออทำไมล่ะ
นี่ คือปลาไข่อย่างที่ตัวนี้เฮ้ย เห็นบ่
เอาแล้วก็ป่าเลยสิ
เอาก้อยกระตักอ๋อแบบนี้ตัวก็ได้
คือเสื้อเชีย
เวนขี้มันปี้เขาเอาไส้เอาตับมันมาเซ่อสิเอ็นน้ำกะทิมัน นี่
ล้างแล้วว่าอันนี้พักตับอันนี้
ล้างมาแล้ว
นายจะโคเด็ดอีสาวมันเต็มกระปุก โคไม่กันโค้งต้องโดนมันจะพูดจ้ะ เออมาเซ่
ก้อยแบบนี้ทุกคน
เดี๋ยวก้อยก่อนเดี๋ยวหอมปลาทอดนี่ เอ็ดน้ำจิ้มต่างหากเอาเผ็ดไปแล้วเนาะ
ไอเพปเลยก็ได้
เผ็ดไปแล้วเนาะโอเคสามี นี่ เอาสามีใส่เอ้ย โอเคสลับอันผู้หญิงกินอยู่บ่ละเอ็ดเผ็ดแล้วทุกคนเลย มา
คือเราไปกินนั่นนี่แหละ
บ่ได้กินได้
จำมือกันแหละ
บ่จำเพื่ออะไรจำเอ็ดแล้วก็โคเด้ใส่ก็ดี
แม่เธอได้ซะ แม่เธอบอก
กิน เลย หลายรสปั้นหนึ่งพอ ของสแอก็ดิ
สังทอน
เจี๊ยบเพื่อว่าสาง
อ้าวเซฟก็ซะ
นี่
เซฟก็เซฟซะ
เบิ่งเคยสีสันน่ากินแล้วบ่จังนี่ เห็นบ่ หันได้เสื้อครบเครื่องได้ทุกคนเลย
ข้าวโพดพันไส้
ผักหอมคือกัน
เครื่องหอม มีมะโถครับ
มา ใส่ผักหอมก่อน ผักเทิมนี่ พอ ข้าวโพด ตัวเบิ่งเลย
ดมดมเพิ่ง
เคยข้าวโพดทุกคนเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยห้าผู้ดังเลยเหรอ กินส้มมะขามเลยนะ
หอมแบบนี่คือเบอร์อันนั้นเฮ้ยมักอีโค้งเลย ใบมากอย่างว่าเขาเอิ้นเฮ้ย
เธอ ไปมาไปแล้ว
จ้ะ ไม่
หึ มาโทษ
โอ้ยครบสุดเลยตัวเฮ้ย โอ้
อืม
ยจงเป็นเรื่องเขาเด้
เอา <laughs> เลย อ่าแต่ ไม่ใช่น้ำมาโทษนะโคก้อนจำซื่อเนาะ
เยอะ สุดยอดเลยเลย ครับเบิกซิมด้วย ซิมวะ
ใช่ไหม
เสร็จไปแซ่บเนาะ
หาวก็จะลองกินดิบอยู่แต่ว่าบ่กล้า
บ่กินยาให้ครูเอา
แซ่บ มาโค้ทุกคนเอ้ยไปเลย นี่ปลาทอนกะที่ซุกคือกัน เลยมาโค้เลย
ผมว่าก็พอกินนั่นเอ็ดบางกลางนะ มะนาวเอานะ
เดี๋ยวเบิ่งปลาทอนปลูกแจ้วเขาทุกคน
โน่ มาทอดนี่ปูแก้วนี่
แจ่วจะจำ
แจ่วเพียแจ่ว
เอ้ยแจ่วผี
น้ำจิ้มมัน โอ้ โอ้โทนี่บุพักแล้วนะโทนี่เป็นเรื่องเฮ้ย มา
<laughs>
ไหนถ้วยสิ
อันนี้ สีงามคักอยู่ได้
เขาคู่เลยครับ ตักเลยเสือตักเลยโอ้แจ่วฮอกก็เลยบอกเลยทุกคน แจ่วผีกันนะ อันนี้จะฮอกเก็ตฮอกตัวนี้ ตักน้ำต้มซิมรับแซ่น้ำต้มนะ
มาทอดชิมไปเลย
ต้มซิมเดียว
แซ่บอยู่แล้วนะมาทอนเห็ดพอแห้ง
แซ่บแล้ว แซ่บแล้วเนาะ ตัว
เขาเลยหนังนะ
โอเค มาทุกคนเลย กินข้าวน้ำเดียวเด้อบัดนี้เด้อ
มาโบนั่งอยู่บ่
ฮะ
นั่งอยู่บ่
บ่ซื้อแล้วซื้อหามันได้ นี่ ของแซ่บอันนี้นะ แกงหน่อไม้พอ ใส่เพิ่นก็ คูนะแม่นพ่อแล้วเฮ้ยเอาเปื่อยหลายมันกับมุนได้พี่เอ้ย อ๋อโทษ
ตักเลยได้
ตักเลย น้ำต้มเลยเนาะ โอ้โทษ เบิดกันอยู่บ่นี่ฮะ หยาดตับตับอันนี้ โอเค
พอติ
พอแล้ว นี่ทุกคนพอแล้ว อันนี้เนี่ยเอาไปให้ยาเพิ่นอยู่เฮิรนนะทุกคนยาเท่าเพิ่นนะเพิ่นกินผู้เดียวอยู่เฮิรนนี่ อ่ะเอาไปเลยเพิ่นก็จะเฮิรนเฮิรนนะเพิ่นให้ได้เยอะเพิ่นว่านะถ้ามากินนำแล้วเพิ่นบ่ให้ได้เยอะ แล้วจึงลงไปเฮ้อ
เต็มแล้ว
ได้อยู่ปักข้างนั้นแหละ นะเบอร์พักเอามา ปอโทษครบ5 หมู่เลยมื้อนี้ มาเลยทุกคนเลย
มามา
มา
เปลี่ยนอะไรซื้อที่
มาทุกคนเดี๋ยวซีบตัวนี้ก่อนเอานะ นี่นะ
ตัวนี้ว่าของห้าวน่ะสุกปะนี่
ซุปตัวนั้นนะ อันนี้นี่
เอาพี่เอาพี่
เอามาทุกคนกินข้าวเดี๋ยวนะ
มันแห้งไปเลย
เดี๋ยว
ดูเถอะลูกเนี่ย
60,000หัว โลปลายเนี่ย
มันก็ข้าวข้าว
โอ้โห
เออปีขัน
ปอตก สอนเพชรละ
มา
มามา
จำของมันละแมวนะ
มือ
ไป เอาเขาดู
เนื้อเขา นูน
มาทุกคน
แซ่บป่ะใส่
ครับ
โอ้ มื้อนี้บ่ไล่เพิ่นออกไปนอนหน้านะทุกคนเลย ช่วงนี้บ่ไล่ออกไปนอนหน้าดูได้เดี๋ยวช่วงนี้ได้
อืม น่าดู
นั่นดูหากินบ่ไล่ดูหากินช่วงนี้เนาะ
เออมาไล่ดูปะมาไล่ก็ดูละ
บ่ไล่ก็ดูแล้ว
อืม
เอานอนผู้เดียวว่านอนหน้าแล้วเนาะ
ดูทุกคนปลาม่อนก็ดูปลาท่อนก็ดูมาไล่ก็ดู
โอ้ ข้าวใหญ่ทุกคนนะ เอาเถอะ
นั่น <coughs> ไปเอามาแห้งคม
อืม
เอามาคมมากินชอบเลย
อืม
โอ้
โอ้
ต้อง
เราเลยบ่เห็นบ่
อ๋อ แม่สามใช่สั้นลองลึกเฮ้ย
อืมให้แล้ว
โอ้
อ๋อ
ครับ
ผักกาดไปซะ
บอไปเยอะ แม่แล้วก็
แกงหน่อไม้
บ่ห้องฮักกินแล้วก็เจียวนะเนี่ยห้างไงห้าง
แกงหน่อไม้คือสิบกระได้ขายดีแล้วมันนี้เนี่ย
อืมมาไล่จะมักแข็งมาไปวะ
อ่า
เว้นเสมอ
คักคัก อืม อืม
เพิ่มไหม
เพิ่มไป ตัวได้ผมเพิ่มนะ กินข้าวเด้อ
ไอ้พง
เพิ่ม
มาละ
เพิ่มไหม
ไอ้พง
มากิน
ได้
มามา
อ้อ
แซ่บ
มาพง กินข้าวพง
มากินข้าวก็ละก้อยป่าละ
มาก้อยป่า
ก้อยปลานิ่ม
มามา
มา น้อยๆใจจะไปบ่เขาท่าบ่
ทำไมเพิ่มไม่บงนะ
มาไหน เอาไปเพื่อคนได้ไม่บ่งต้ม มาหามาเพื่อจะเปลี่ยนก็เอาไม่บ่ง
ทำไมเพิ่มไหม อยู่บน กองเขาวะ
บ่ ของ มากับสองคำ
กอง
มันเป็นดงขับบริทาง ไม่ก็เก่งก็เสพแต่มันอ่อน
เงินหาแถวหน้าเขาไม่รู้หา จะหาแล้ว หา จะหามาเลย กินหาแล้ว
หาน้ำมันออกไหม
เออ ทำไมหา
หาเดินเฮาเดินเฮาเพื่อเก่ง
ใกล้อยู่เลย
ทำจะเป็นอยู่ก็
ระบบไม่ได้หาได้ไหมเนี่ย
เราจะมีล้างโง่อีก อีกยาอีไม่บ่งไม่โดนวะ
โอ้ เก่งตุกทุกคนเลยนะโอ้ทำไม่ใช่ โอ้
ครับ
หมดทุกคนเลยนะ
อืม
ถ้ามันเป็นหูเลิกแล้วอีเว้านำนำเนาะ
เฮ้ย
ยามหมู่เว้าเนี่ยเอ็ดสมอยเนาะ
นี่จนหมดเลย
ถึงมากหูโน
น้ำต้มก็หมด
ข้าวตีมนี้เต็มจะหมด
ตัว กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วทุกคน มานี้เดี๋ยวสิไปเกอสาวออดก่อนนะ หิวข้าวเลย สาวออดเมื่อวานนี้นี่ไปดิ้นหน้าเมื่อวานนี้ ไปหน้าน้ำบ่มอนน้ำบ่มอนพาเอาไปหากิน ขั้นแม้นเฮาพาออกก็มันก็ออกทุกคนเลยแต่ก็ยันระมัดระวังเป็ดนะเฮาต้องเอาเป็ดเว้น ขังเป็ดเว้นจึงออกหน้าได้นะ เอาไหม ออด เลยเลย เลย ออด เฮ้ แซ่บออด ออด ออด ออดนี่ ดูก่อนทุกคน ลืมใหญ่จะได้เลยยาจะมีแทรกเลย ลืมยาจะมีแทรกเลยวันนี้ก็ซีมีแต่นั่นแหละ อ่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยว คลิปนี้กับสีฟ้าไปสมิก่อนนะ แต่ว่าโซนนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นป่าทุกคนเลย ขึ้นก็มีแต่ฝนตกลิ้นทุกคนตกคู่มือนะฝนนะ ตก หาลมแห้งก็แห้งหา ลมฝนก็โอ้ทุกคนเป็นห้าเป็นห้ามานะ บางบ่อนก็น้ำท่วมก็มีช่วงนี้นะ ก็เลยบ่ทันได้ขึ้นทางก็จะยากได้นะ พอดีรถก็หากระแปลงแล้วทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคนเลยสักมือสักเลือนะว่าสิขึ้นป่ากะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปีไปสักนี้ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาติดตามกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไป สบายดี